ผมว่าก้าวไกลก็มีคิดบางคนเนี่ยมีคิดว่าไม่ได้นายกด้วยซ้ำไปเพราะว่าสวไม่ให้อยู่แล้วนะฉะนั้นเนี่ยก้าวไกลต้องเอาไว้ก่อนคือประธานสภาต้องเอาประธานสภาไว้ก่อนและประธานสภาเนี่ยจะมีการโหวตกันก่อนไงฉะนั้นเนี่ยที่ภาษาชาวบ้านเขาพูดกันนะกรรมอยู่กับกรรม
อืม ใช่ อืม
คุณพิธาพูดก็รู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วที่บอกว่าสวมาสนับสนุนพอเพียงแล้วเนี่ยมันพอเพียงจริงเหรอคุณก็รู้อยู่แก่ใจแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
ฉะนั้นเนี่ยทางเขาก็ต้องบอกเอาไว้ก่อนทางเพื่อไทยก็รู้อยู่แล้วเราก็รู้อยู่แล้วว่าเรานายกเราก็ไม่ได้เพราะได้ลุงป้อมไง <laughs> พวกเราท็อปนิวส์ตั้งใจคัดสรรสินค้าดีมีคุณภาพราคาย่อมเยาเหมาะสมสำหรับแฟนๆทุกท่านซื้อสินค้าจากท็อปนิวส์ได้ของดีมีคุณภาพอย่างแน่นอนครับ ซื้อของดีจากเราได้ของดีมีคุณภาพมีประโยชน์ที่สำคัญเป็นกำลังหลักให้ท็อปนิวส์ได้นำเสนอความจริงสู่สังคมต่อไป วันนี้ 28 มิถุนายนนะฮะแต่เดิมโปรแกรมในวันนี้ จะน่าตื่นเต้นมากจะแบบสนุกมากนะฮะแต่พอเมื่อคืนนี้ใช่ไหมที่ทางก้าวไกลเขาก็แจ้งสื่อมวลชนว่าเลื่อนนะเลื่อนการไปปรึกษาหารือพูดคุยกันกับพรรคเพื่อไทยในเรื่องที่ยังขบกันอยู่โดยเฉพาะตำแหน่งประธานสภานะก็ปรากฏว่า
อืมอืม ใช่ อืม
ทางทีมก้าวไกลเขาบอกว่าขอเลื่อนไปก่อนนะวันนี้เนี่ยไม่มีแมตช์นี้แล้วนะเลื่อนไปเป็นเมื่อไหร่ก็ไม่ทราบ
อืม ไม่มีกำหนดเลย
แต่มันก็ต้องไม่นานนะ ใช่ไหมฮะเพราะว่าวันที่3เนี่ยจะมีรัฐพิธีเปิดประชุมสภาแล้วนะฮะ
ไม่นะ ใช่ใช่
3 กรกฎาคมนี้นะฮะเอาวันนี้วันที่ 28 29 เดี๋ยวเดือนนี้มันมีกี่วันนะมิถุนา
สัปดาห์หน้า มิถุนายนยนมี30วัน
มี30 วัน อีก2 วันก็จะสิ้นเดือนแล้วนะฮะใช่ไหมฮะสัปดาห์หน้าก็จะเริ่มมีรัฐพิธีในการเปิดประชุมสภา
ใช่ ใช่
ซึ่งก็เป็นสัญลักษณ์นะประเพณีของเราว่าเมื่อในหลวงนะเสด็จมาเปิด ประชุมสภาหลังจากนั้นก็เป็นหน้าที่ของสภาผู้แทนราษฎรชุดใหม่แล้ว
อืมอืม
ที่จะมาประชุมกันแล้วก็ไฟแรกก็เอาละหาตัวผู้ที่อาวุโสที่สุดขึ้นมาเป็นประธานชั่วคราว
ครับ
นะฮะแล้ว ก็จะมีการโหวตกันว่าจะหาประธานสภาตัวจริงและรองประธานสภาอีก2ท่าน นะครับซึ่งจะเป็นตำแหน่งแรกเลยก่อนจะไปถึงตำแหน่งชิงถ้วยโอ้โหตำแหน่งนายกรัฐมนตรีต้องเอาตำแหน่งนี้ก่อนนะครับความจริงโปรแกรมเนี่ยวางมาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้ว28
อืม
มิถุนายน นะจะต้องรู้ พอจะต้องดูระหว่างเพื่อไทยกับก้าวไกลอันดับ1กับอันดับ2เขาคุยกันนะฮะปรากฏว่าอยู่ๆนะฮะก็มีเลื่อน
อืม
ความจริงไม่ใช่อยู่ๆแล้วฮะ ก็มาจากความเคลื่อนไหวนะฮะล่าสุดของทั้งสองพรรคนะฮะเพื่อไทยเมื่อวานนี้คุยกันอีกรอบหนึ่งจบลงตรงที่ว่า จะเอาตำแหน่งนี้
จะเอาตำแหน่งนี้
จะเอาตำแหน่งนี้และคนที่คุยเมื่อวานนี้ก็ล้วนแล้วแต่ตำแหน่งบิ๊กในพรรคเพื่อไทยทั้งสิ้นคุณหมอชลน่านใช่ไหมฮะคุณชูศักดิ์นะพี่อ้วนภูมิธรรมแต่ละคนเนี่ยเมื่อประชุมปรึกษาหารือกันแล้วก็ออกมาเป็นสูตร
ใช่ อืม
14+1 ของทั้งสองพรรค
อืม
และเขาก็ยืนยันว่า 14+1 ของเขาเนี่ยก็คือประธานสภา
อ่า
ส่วน 14+1 ของก้าวไกลเนี่ยคือนายกรัฐมนตรี อันนี้ฝ่ายของเพื่อไทยความเคลื่อนไหวล่าสุดเมื่อวานนี้ของก้าวไกลผมว่าความเคลื่อนไหวล่าสุดเมื่อวานนี้ของก้าวไกลเนี่ยอยู่ที่คำพูดของนายพิธานะฮะอยู่ที่คำพูดของนายพิธาซึ่งออกมาบอกนะครับว่าตอนนี้ จำนวนเสียงสวที่เราอยากจะให้มาช่วยโหวตให้ได้เป็นนายกรัฐมนตรีนั้นเพียงพอแล้ว
อืมอืม
ใช่ไหมเขาบอกเพียงพอแล้ว
เพียงพอแล้ว
เพียงพอแล้วจากการพูดคุยกันมานะฮะแต่ไปจุดตรงที่ คุณพิธาไปให้สัมภาษณ์นะฮะ สองละลอกก็คือยังยืนยันที่จะ เดินหน้าแก้ไขมาตรา 112 นะครับเพราะว่า
สำคัญ
ที่ผ่านมาเนี่ยถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมือง
สำหรับพี่น้องประชาชนหลายๆรูปแบบอยู่ไม่ว่าจะเป็นพี่น้อง
อืม
แล้วก็รังแกคนเห็นต่าง
LGBTQ+ ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องชาติพันธุ์ไม่ว่าจะเป็นคนพิการ
นะครับฉะนั้นต้องจบ
ไม่ว่าจะเป็น
อืม
ต้องเดินหน้า
SME หรือว่าพี่น้องแรงงานก็มีกฎหมาย
เรื่องของแก้ 112 เพราะว่าพี่น้องประชาชนรออยู่
ที่มีความก้าวหน้าที่รอ
ครับ
นะฮะ
อยู่ แล้วก็มีหลายท่านที่
ส่วน อีกจุดหนึ่งนะครับ
พยายามทำในสภาชุดที่แล้วแต่ถูกปัดตกไปตอนนี้ก็คงหวังว่าจะทำให้
ที่นักข่าวถาม หลังจากที่คุณพิธาเดินหน้าตอบตรงนี้แล้วว่าเรื่องแก้ 112 จะเดินหน้าต่อไป
นิติบัญญัติเราเนี่ยสามารถที่จะ
อ่า
แล้วไม่กลัวทางสวก็จะไม่โหวตให้ก
ทำให้ ฝ่ายบริหารสามารถที่จะแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาช็นได้จริงๆครับ
น่ากังวลนะก็หวังว่าคงจะไม่เกิดขึ้นสวก็ต้องอย่าขวางประมาณ
อืม
ก็หลายเรื่องครับ
นั้น ถ้าเกิดสวขวาง
อืม
ติดโควิดด้วยแต่ว่าก่อนหน้านี้ไม่ได้
ไม่โหวตให้ผม ก็เหมือนกับผลักประชาชนไปปะทะกับสถาบัน
พอแข็งแรงขึ้นก็เลยมาครับแล้วก็
คำนี้แหละโอ้โ
27 มิถุนาก็
คำนี้แหละฮะ
หคำนี้แหละ
มีความสำคัญครับประวัติศาสตร์ชาติไทยของสังคมก็ว่าจะไปเจอที่
ผมว่าตรงนี้แหละเป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดที่ทำให้ ไม่มี แมตช์ในวันนี้ไม่มีการพูดคุยกับ
อืม อืม
เพื่อไทยในวันนี้
อืม
เพราะเพื่อไทยก็ต้องเอาละสิเฮ้ยโอ้โหมึง
กังวลใจครับคือวุฒิสภาเท่าที่มีโอกาสได้พูดคุยก็มีหลายท่านที่
ทางคุณก็ไม่ลดลาวาศอกเลยเนอะ
มีดุลพินิจ
ใช่ ใช่
มี
เอาละ
นะครับในการที่จะ
ก็รู้อยู่แล้วว่า
ใช้ในการโหวตเลือกนะครับ
มาที่สภาเนี่ยเจอนักข่าวเนี่ยนักข่าวก็ต้องวนเวียนถามแต่เรื่องนี้
ตาม บรรทัดฐานที่ท่านเคยทำไว้เมื่อปี
คุณ
อืม
62 ก็คือเมื่อปี
น่าจะใช้คำพูดที่มันเลี่ยงๆ
62 ท่านบอกพูดไว้
นะ หรือว่าใช้คำพูดที่อ้อมๆ
ว่าถ้าสภาล่าง ใครที่
หรือว่าบอกปัดไปก่อนนะฮะ
รวมเสียงได้เกิน 251 ก็ไม่อยาก
แทนที่จะแบบ ให้สัมภาษณ์แบบค่อนข้างจะแข็งกร้าวแบบนี้แล้วมันตีความไปได้เป็นอย่างอื่นได้ไหมล่ะมันไม่ได้เลย
ใช่ ใช่
นะฮะ
รวมนะครับทั้ง 250 คนเนี่ย
โอ้โหเห็นไหมฮะ
เมื่อวานนี้สัมภาษณ์ค่อนข้างตรงนะตรงแล้วแบบแข็งกร้าวอ่ะแข็งไม่ค่อยดี
ไม่ดี ใช่
ภาพออกมาเลยไม่ค่อยดี
ไม่ดีฮะ
จะโหวตให้พิธาหรือไม่โหวตให้พิธาแต่ว่ายึดหลักการให้มั่นก็ไม่มีอะไรน่า
นี่ท่านผู้ชมฮะ มันก็เลยไม่เกิดการปรึกษาหารือกันระหว่างสองพรรคฉะนั้นวันนี้ก็เลยยังไม่รู้คำตอบแต่ก็ฟันธงได้
อืมอืม
ว่าวิกฤตแน่
อืมอืม
สำหรับก้าวไกลที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีสำหรับก้าวไกลที่จะเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลนะฮะแล้วก็ฟันธงได้ว่าต่อไปเนี่ยนะฮะ
อืม
เป็นสิ่งที่
มันก็ จะมีความคลอนแคลนของบรรดา8พรรคร่วม
ใช่
นะฮะ
นี่
เมื่อ ตำแหน่งประธานสภาคุณตกลงกันไม่ได้ นะคุณตกลงกันไม่ได้ทางก้าวไกลก็มีสิทธิ์คิดว่า
อืม
เพื่อไทยนี่มันฉลาดนะ แม่มาทำเป็นแบบเหม่อ14 บวก 1เหมือนกันเอาบวก 1ของคุณก็นายกไงคุณเป็นนายกไง มึงก็รู้อยู่แล้วว่าสวเขาไม่ให้ ก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมฮะผมว่าก้าวไกลก็มีคิดว่า
<laughs>
บางคนเนี่ยมีคิดว่าไม่ได้นายกด้วยซ้ำไป
อืมอืมอืม
ใช่ไหมฮะเพราะว่าสวไม่ให้อยู่แล้วนะฮะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ก้าวไกลต้องเอาไว้ก่อนคือประธานสภา
ใช่ใช่
ต้องเอาประธานสภาไว้ก่อนแล้วประธานสภาเนี่ยจะมีการโหวตกันก่อนไง จะมีการโหวตกันก่อนใช่ไหมฉะนั้นเนี่ย
อืม
เอา ที่ภาษาชาวบ้านเขาพูดกันนะกำอยู่กับกำ ใช่ไหมหรือ10 เบี้ยใกล้มือ10เบี้ยใต้ถุนร้านเอาไว้ก่อน
เออ เอาไว้ก่อน
เอาไว้ก่อนเพราะรู้อยู่แล้วนายกเราไม่ได้ คุณพิธาพูดก็รู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วที่บอกว่าสวมาสนับสนุนพอเพียงแล้วเนี่ยมันพอเพียงจริงเหรอคุณก็รู้อยู่แก่ใจแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
ฉะนั้นเนี่ยทางเขาก็ต้องบอกเอาไว้ก่อน ทางเพื่อไทยก็รู้อยู่แล้วมึงไม่ได้หรอก
อืมอืมอืม
มึงไม่ได้แน่นอนนายกอ่ะ ฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดให้ ก้าวไกลได้ตำแหน่งประธานสภาไปเนี่ยมันก็จะแบบเฮ้ยเราก็เสี่ยงใช่ไหมฮะ
อืม
เราก็รู้อยู่แล้วว่าเรานายกเราก็ไม่ได้เพราะได้ลุงป้อมไง <laughs> ฉะนั้นเราก็ต้องเอาตรงนี้
เออ
ไอ้บวกหนึ่งเนี่ยไอ้นายกเนี่ยเราไม่ได้เขาก็ไม่ได้
อืมอืม
<laughs> อันนี้ก็คุยกันนะฮะ
นี่แต่ว่าแนวทางของคือถ้าเรามองเรื่องนี้มาตั้งแต่ต้นเนี่ย คนที่จุดประเด็นว่าก้าวไกลต้องได้ตำแหน่งประธานสภาเนี่ยคือปิยบุตรเนี่ย
อืม
ปิยบุตรโพสต์เฟซบุ๊กจำได้โพสต์ยาวเลย
อ่า อ่า
ช่วงนั้นนะช่วงแรกๆเลยแล้วก็บอกว่ายังไงก็ตามแต่เนี่ย พรรคก้าวไกลต้องได้ตำแหน่งประธานสภา
อ่า
พอปิยบุตรจุดประเด็นจากการโพสต์ปุ๊บเนี่ยหลังอีกวันหนึ่งเลยเนี่ย ใครต่อใครในพรรคก้าวไกลก็ต้องออกมาในแนวนี้
อืม
ว่าเรายังไงเราพรรคอันดับหนึ่งเราก็ต้องได้ตำแหน่งนี้
อืม
แล้วหลังจากนั้นไล่เลียงให้ดูนะฮะก็เป็นพรรคเพื่อไทยออกมาบ้าง ว่าเราเป็นพรรคร่วมเราต้องให้เกียรติกันเราให้เกียรติพรรคอันดับหนึ่งพรรคก้าวไกลในการจัดตั้งรัฐบาลและนายกต้องเป็นคุณพิธาเท่านั้น แต่ด้วยความที่พรรคอันดับสองอย่างเราเพื่อไทยห่างจากพรรคอันดับหนึ่งไม่มากตำแหน่งประธานสภาควรเป็นของเรา
อ่า
นี่แรกๆเลยนะ
อ่าถูกต้อง
แรกๆเลยแล้วหลังจากนั้นเนี่ยนักข่าวก็จะถามทั้งสองฝ่ายซึ่งก็ไม่ลงรอยกันจนกระทั่งมาหาข้อยุติว่าเอาละเราจะไม่คุยกันเรื่องนี้ให้เป็นหน้าที่ของสองพรรคไปคุยกันเอง
อืม
แล้วเรื่องมันก็ซาไประดับหนึ่ง
อืม
จนกระทั่งมันกลับมาปะทุอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่มีคุณภูมิธรรมออกมาบอกว่าตามธรรมเนียมปฏิบัติพรรคได้อันดับหนึ่งต้องได้ตำแหน่งประธานสภา
ใช่
อันดับสองถ้าห่างกันไม่เยอะก็ได้รองประธานสภา2คน แล้วก็มีซุ้มเสียงจากสมาชิกของเพื่อไทยนำโดยคุณอดิศรเพียงเกตโอ้โหออกมาบอกเลยผมไม่เห็นด้วย ผมไม่เห็นด้วยนะพรรคอันดับหนึ่งไม่ใช่ว่าคุณได้อันดับหนึ่งแล้วจะหาวเป็นดาวเป็นเดือนเอาทุกอย่างนะฮะ
อืม
แล้วผมไม่เห็นด้วยที่จะให้สามเณรมาเป็นเจ้าอาวาสอะไรก็ตามแต่
อ่า
จนกระทั่งมาถึงการจัดประชุมนะฮะให้เหล่าสมาชิกได้มีการแสดงความเห็นแล้วเสียงส่วนใหญ่ ไม่เห็นด้วยที่จะให้ก้าวไกลได้ตำแหน่งประธานสภาจนกระทั่งนำมาสู่การประชุมเมื่อวานนี้แล้วก็ออกมาเป็น
อืม
14+1 เหมือนตอนต้นนู้นเลยนะฮะ นี่ไล่เลียงตามไทม์ไลน์มันเป็นแบบนี้
ใช่ฉะนั้นเมื่อวันนี้ไม่มีการคุยกันระหว่างสองพรรคแล้วเดี๋ยววันนี้ยังมีอะไรที่เราควรจะติดตามบ้างในกระแสทานของข่าวสารมากมายนะเดี๋ยวจะได้มาคุยกัน